สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับ น้องพาไปเที่ยวเลาะไปเรื่อย หน้าฝนแนวนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ไปหายามอีหลงกันครับ ไปกันครับพ่อลูก แถวหนองสิมบ้านเฮานี่แหละครับ แถวบ้านหนองเค็งเฮานี่แหละ ครับ บรรยากาศหน้าฝนก็สิเป็นอย่างนี้แหละครับ หนทางเข้าบ้าน แจกเอาตั้งแต่ทางเข้าบ้านนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ มองนะครับ วิถีชาวบ้านครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มือยามครับ มือยาม ลุงเอาไปแล้ว ว้าบ ซึบ โอ้ พี่น้อง เห็นบ่ ปลาซิว ซิวอ้าวนะจ๊ะ ฮึบ นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ครับ ปลาซิวนี่ไง เห็นไหม มันเอาออกแนวใดก็คือ ให้เจ้าแล้วที่
ตกแนวนี้ที่เราออก ตกแนวนี้ออก เขาเทใส่คุ
จะมาเทซะ ถามจะงาม ปึ๊บ ตี นี่พี่น้องเบิ้ง นี่ครับ นี่ เป็นยังไง ปลาซิวนะจ๊ะ โอ้ นี่แซ่บมากเลยนะ ปลาซิวนะ มาแล้วครับ อีกอันหนึ่งครับผม สงสัยอันนี้ยังบ่เข้า แต่ว่าอันนี้เห็นอยู่ สอง นี่ อันสุดท้ายนี่เห็นอยู่ โอ้ บ่มี มีแต่เศษใบไม้ เขาโหใบไม้ซื่อๆ นั่นนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นั่นๆ ปลาแล่นอยู่นั่น เห็นอยู่บ่ เฮ้ย คักเมืองมัน ป๊าบ เข้าไป ซุบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับว่ามันสิได้หลายปานใด นี่ มาแล้วครับหนึ่งหลัง หนึ่งหลังของอีหลงวันนี้ หลังที่สองครับ หลังที่สอง นี่ หลังที่สองครับ เทลงไปแล้ว นี่ เอาหลังที่สามครับ หลังที่สามครับ เทลงไป โอ้ นี่แหละของแซ่บพี่น้อง หมกก็ได้ อูก็ได้ อุ้ย เอาใส่ละ นี่ครับ นี่สูตรง่ายๆ อาหารป่า เทใส่ แล้วก็ลง ใส่ เข้าแล้วบ่
หมดแล้ว ผมนี่แล้วลอยอยู่นี่นะ
นู่น นี่ครับ กำลังแล่นอ่องๆ แองๆ อยู่ข้างๆ แล้วก็อ่อยมันจักหน่อย บ่น้อยดอกนี่ เบิ่งทรง มันออก อาหารมันออกบักหลายหนึ่งเด้นี่ นะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง แล่นน้องแนมน้องแนมน้องแนมอยู่ ปลาซิวหลายแฮงครับ อยู่หนองสิมบ้านเฮา หน้าน้ำฝนใหม่แนวนี้ก็ นี่แหละครับ แนวกิน มาแล้ว มาแล้ว บ้านเฮาเอิ้นอีหลงครับ แต่ว่าภาษากลางจักเขาเอิ้นว่าจั่งใด ผมก็บ่เข้าใจคือกัน จักสิเอิ้นจั่งใด เอิ้นบ่ถืกคือกันเนาะพี่น้องเอ้ย พู้น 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 ปลาซิวอยู่ทางนอก โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านๆ หากินง่ายๆ ครับ นะครับ กำลังแล่นเข้าแล้ว กำลังแล่นแล้ว โอ้ ปลาซิวหลายแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นั่น นี่เห็นบ่พี่น้อง แล่นกันลบเล็บลบเล็บ พุ้น พุ้น โอ้ย นี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านเฮา จั่งว่าผมมักแนวหาอยู่หากิน นี่ ไปครับกับปลาซิวคุนี้ บ่หลายครับ แต่ก็พอได้หมกได้อู ได้ขายพร้อมแล้วเนี่ย มึงส่งนี่ นี่ อ่อยนำจักหน่อย อ่อยนอกด้วย ก็เมือกันทีพี่น้องมาได้ เราได้แล้ว ปลาซิวหนึ่งคุน้อย ถึงแล้วจ้า ฮอดแล้วเด้ ฮอดแล้ว อันนี้ก็เป็นคลิปของแถมนะครับ
แกงขี้นูน
แกงขี้นูนนะครับ เออ ขี้นูนแดงแม่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
อ้วน
เออ
เป็นตาแซ่บ
100 โต
แซ่บหลาย
100 โต 100 บาท
ผมยาวมัดกันในโลกดีม ไอ้ที่หนีบผมของหนูอะ เดี๋ยวใส่ไปให้
คุณป้าจะเอาไปขายหรือเอาไปกินครับมื้อนี้
เอาไปขาย เพราะว่าอยู่ใน
มันเยอะเหรอ
อยู่ในนั้นมันมีอยู่เต็มถาดพอดี
โอ้
ขึ้น เออ เวลาเราทำกับข้าวมันจะได้ไม่หล่นลง
ส่ำนี้นี่สิได้ประมาณจักบาทเนาะแม่ป้า
จักแล้วเนาะ เอาไปใส่จาน จานละ 20 ละ 20
โอ้ย บ่ต่ำกว่า 200-300 แล้วครับ คุน้อยนี่ เออ
ใส่แบบนี้
สวยงามจริงๆ ครับผม ไปครับ
อ๋อ เติน 166 เด้ 169 ส่วนสูง
นี่
กัดดูดูได้บ่อยู่นี่ก็สิดู
ครับ
เพิ่นย่างดูนะ ว่าย่างไปไปเหยียบทราย ย่างไปไปเหยียบทราย
ฝากติดตามช่องพาไปเที่ยวเลาะไปเรื่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อครับผม คลิปหน้าผมสิพาไปไสกะติดตามชมเด้อพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ นี่ครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ